สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาว Chutikhan Suthampang รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หกสอง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกระทรวงแรงงานค่ะโครงสร้างของกระทรวงแรงงานนะคะ
และโครง
กระทรวงแรงงานลำดับแรกประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรี สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือองค์การมหาชนค่ะ และแยกย่อยออกมาเป็นกลุ่มงานด้านนโยบายและอำนวยการ ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน และต่อมานะคะเป็นกลุ่มภารกิจด้านส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ แยกย่อยออกมาเป็นกรมการจัดหางาน และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และลำดับสุดท้ายนะคะ กลุ่มภารกิจด้านประกันความมั่นคงในการทำงาน ประกอบด้วยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานประกันสังคมค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นโครงสร้างการแบ่งส่วนราชการตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่ามีตำแหน่งใหญ่สามตำแหน่งเลยนะคะ นั่นก็คืออธิบดี รองอธิบดี และผู้ตรวจราชการกรมนั่นเองค่ะ และจากนั้นนะคะก็จะมีการแบ่งหน่วยงานออกเป็นสามหน่วยงานใหญ่ๆค่ะ ซึ่งสีฟ้านะคะจะเป็นหน่วยงานตามกฎกระทรวง สีเขียวจะเป็นหน่วยงานขึ้นตรงต่ออธิบดีตามกฎกระทรวง และสีส้มจะเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งเป็นกองภายในค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นโครงสร้างของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
และจากโครงสร้างของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็แยกย่อยออกมาเป็นหน่วยงานหลายๆหน่วยงานค่ะ และหน่วยงานแรกนะคะจะเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงต่ออธิการบดีตามกฎกระทรวงค่ะ อย่างเช่น กลุ่มงานตรวจสอบภายใน ที่จะตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานของกรม เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และนโยบายที่กำหนด เพื่อป้องกันการทุจริตและความผิดพลาดในการบริหารค่ะ อันดับต่อมานะคะ เป็นกลุ่มกฎหมายค่ะ คือให้คำปรึกษาด้านการกฎหมาย ตรวจสอบร่างกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับที่เกี่ยวกับกรม รวมไปถึงการดำเนินงานทางกฎหมายในกรณีที่จำเป็นค่ะ และลำดับที่สามนะคะ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร พัฒนาระบบและกระบวนการบริหาร บริหารงานของกรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานต่อมานะคะ หน่วยงานที่สองเป็นหน่วยงานตามกฎกระทรวงค่ะ ซึ่งจะมีหน่วยงานย่อยดังนี้นะคะ อันแรกนะคะจะเป็นสำนักงานเลขานุกรมค่ะ เป็นการสนับสนุนงานธุรการ การจัดการเอกสาร การประชุม และการประสานงานฝ่ายภายในกรม รวมไปถึงการสื่อสารกับหน่วยงานภายนอกค่ะ ลำดับต่อมานะคะ กองพัฒนาศักยภาพและผู้ประกอบกิจการ เป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของแรงงาน และผู้ประกอบการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและการแข่งขันค่ะ ต่อมานะคะ การส่งเสริมและพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ และต่อมานะคะ กองพัฒนาระบบมาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงาน เป็นการพัฒนาระบบและมาตรฐานการทำงาน เพื่อเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพของแรงงาน รวมไปถึงส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กรค่ะ
แล้วก็ยังมีหน่วย
ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ จากหน่วยงานตามกฎกระทรวงค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ กองพัฒนาผู้ฝึกและเทคโนโลยีการฝึกค่ะ เป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ฝึก และพัฒนาเทคโนโลยีการฝึก เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้ และทักษะให้กับแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมานะคะ กองบริหารคลังทำให้การบริหารงานของกรมมีประสิทธิภาพและโปร่งใส เช่น ตรวจสอบการใช้จ่าย หรือจัดทำรายงานการเงินค่ะ ต่อมานะคะ กองบริหารทรัพยากรบุคคล คือการบริหารและจัดการทรัพยากรบุคคลของกรม เช่น การสรรหาและการคัดเลือกบุคลากร การฝึกอบรม และการประเมินผลงาน ต่อมานะคะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นการเสริมพัฒนาทักษะฝีมือของแรงงานในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เช่น การจัดฝึกอบรมและการพัฒนาทักษะ รวมไปถึงการให้คำปรึกษาและแนะแนว และการวิจัยและพัฒนาทักษะใหม่ๆค่ะ
ต่อมานะคะ
หน่วยงานที่สาม หน่วยงานที่จัดตั้งเป็นกองภายใน ซึ่งมีแยกย่อยดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นกองวิเทศสัมพันธ์ ซึ่งดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความร่วมมือระหว่างประเทศ และการจัดการเรื่องขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศ อันที่สองนะคะ กองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ เป็นการเผยแพร่ข้อมูล ประชาสัมพันธ์ จัดการสื่อสารที่เกี่ยวกับกิจกรรม โครงการ และผลการดำเนินงานของกรม และอันที่สามนะคะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสอง แห่ง เป็นหน่วยงานที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เพื่อดำเนินการพัฒนาทักษะและฝีมือแรงงานในพื้นที่ต่างๆ เช่น การฝึกอบรม ให้คำปรึกษาและแนะแนว และอันที่สี่นะคะ สถาบันพัฒนาบุคลากร ในอุตสาหกรรมยานยนต์ และชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ เพื่อเป็นการทักษะ พัฒนาทักษะและความสามารถของบุคลากรในอุตสาหกรรม เพื่อรองรับการเจริญเติบโต และความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปของตลาดแรงงานค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นสำนักงานและสถาบันที่อยู่ในหน่วยงานที่จัดตั้งเป็นกองภายในค่ะ อันแรกนะคะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติในประเทศไทย จะเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะแรงงานในระดับนานาชาติ โดยการแลกเปลี่ยนความรู้ การพัฒนาโครงการร่วม การจัดอบรมหลักสูตรนานาชาติ และการเวิร์กช็อปค่ะ ข้อ สอง นะคะ สถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพ เป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรในด้านนี้ เช่น พัฒนาสูตรการฝึกอบรมสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ การจัดทำการศึกษาด้านการแพทย์นั่นเองค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิทัลในประเทศไทย มุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะและความรู้ในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาของเศรษฐกิจดิจิทัลนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ สำนักงานรับรองความรู้ความสามารถ เป็นการจัดการและตรวจสอบการรับรองความรู้และทักษะของบุคลากรในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การจัดทำหลักสูตร การจัดการมาตรฐานวิชาชีพ การรับรองทักษะ และก็รวมไปถึงการให้ใบรับรองค่ะ
หลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลคร่าวๆนะคะ ไปของหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแนวคิดในการปรับปรุงการทำงาน หรือคิดนโยบายให้กับกระทรวงแรงงานกันค่ะ
ข้อแรกนะคะ
เป็นการพัฒนาทักษะแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สอง ข้อย่อยด้วยกันนะคะ อันแรกเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning กระทรวงแรงงานนะคะ ควรสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการอบรมพัฒนาทักษะ และโปรแกรม Reskill หรือ Upskill เพื่อเตรียมแรงงานไทยให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เช่น เอ ไอ Automation และ Digital Transformation ค่ะ อันที่สองนะคะ การสนับสนุนการศึกษาและฝึกอบรมที่สอดคล้องกับอุตสาหกรรม เช่น การปรับหลักสูตร การฝึกอบรมให้เข้ากับอุตสาหกรรมที่มีความต้องการ เช่น พลังงานสะอาด เทคโนโลยีทางการแพทย์ และธุรกิจออนไลน์ค่ะ
สองนะคะ
ส่งเสริมการสร้างงานในท้องถิ่นและภูมิภาค ซึ่งมีสองข้อย่อยเช่นกันค่ะ ข้อแรก ส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการท้องถิ่น โดยกระทรวงแรงงานควรสนับสนุนโครงการสำหรับเป็นผู้ประกอบการในชุมชนและท้องถิ่น เช่น การจัดหาทุน การให้คำปรึกษาทางธุรกิจ การสนับสนุนการขายสินค้าออนไลน์ในตลาด และ สอง พัฒนาอุตสาหกรรมท้องถิ่น โดยส่งเสริมให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น เช่น การแปรรูปสินค้าเกษตร หรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นที่ยั่งยืน
สามนะคะ
การพัฒนาระบบคุ้มครองแรงงาน และความเท่าเทียมทางสังคม ซึ่งก็มีสองข้อย่อยเช่นกันค่ะ ข้อแรกนะคะ การคุ้มครองสิทธิแรงงานในเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม หรือ Gig Economy คือการจัดทำนโยบายที่ครอบคลุมการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการของแรงงานที่ทำงานในแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น คนขับรถส่งอาหาร หรือบริการอื่น ๆ ที่มีความไม่แน่นอนของรายได้ สอง ส่งเสริมความเท่าเทียมในสถานที่ทำงาน คือสร้างความเท่าเทียมในโอกาสการทำงานระหว่างเพศชายและชนชั้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ผู้หญิงยังไม่ได้รับโอกาสเพียงพอ เช่น วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ข้อที่สี่นะคะ
การสร้างระบบข้อมูลแรงงานแบบบูรณาการ
คือการพัฒนาระบบฐานข้อมูลแรงงานแห่งชาติ ซึ่งกระทรวงแรงงานควรพัฒนาระบบฐานข้อมูลแรงงานที่เชื่อมโยงกับข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการและแรงงานสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็ว เช่น ข้อมูลตลาดแรงงาน การว่างงาน และโอกาสในการฝึกอบรมต่อมานะคะ
ต่อมา
ข้อที่ ห้า การส่งเสริมการทำงานยืดหยุ่นและการทำงานไกลค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ข้อย่อยด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล กระทรวงแรงงานนะคะ ควรผลักดันการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ให้รองรับการทำงานไกล หรือ Remote Working และการทำงานที่ยืดหยุ่น เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ข้อที่สองนะคะ สนับสนุนองค์กรที่นำโมเดลการยืดหยุ่นมาใช้ คือกระทรวงควรให้การสนับสนุนหรือรางวัลแก่บริษัทที่มีนโยบายการทำงานที่ยืดหยุ่น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของแรงงานยุคใหม่ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ หก การสนับสนุนแรงงานต่างชาติ และแรงงานข้ามชาติ ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ข้อย่อยด้วยกันเช่นเคยค่ะ ข้อแรกนะคะ การปรับปรุงระบบ การจ้างงานแรงงานข้ามชาติ โดยเป็นการปรับปรุงกฎระเบียบและนโยบายที่สนับสนุนการทำงานของแรงงานข้ามชาติ ในประเทศไทยให้มีความยืดหยุ่น และเอื้อต่อการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ข้อ สอง ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทักษะแรงงานกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยกระทรวงแรงงานควรผลักดันให้มีโครงการแลกเปลี่ยนแรงงานและทักษะระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียน เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของแรงงานในภูมิภาคค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับกระทรวงแรงงานและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วันนี้ดิฉันนางสาว Chutikhan Suthampang รหัสนิสิต สี่หกสอง ผู้นำเสนอรายงานในวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษลามนสังแก้ว รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องนโยบายยกระดับเศรษฐกิจชุมชนผ่านเอกลักษณ์ท้องถิ่น หก จังหวัดจาก หก ภูมิภาคค่ะ ค่ะ หัวข้อที่นำเสนอวันนี้นะคะ หก จังหวัดได้แก่ อ่า ภูมิภาคหนึ่งนะคะ คือภูมิภาคกลางนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง ภูมิภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย สาม ภูมิภาคใต้นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช สี่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุบลราชธานีค่ะ ห้า ภาคตะวันออกเลือกเป็นจังหวัดจันทบุรีค่ะ และสุดท้าย หก ภาคตะวันตก จังหวัดราชบุรีค่ะ ค่ะ มาที่จังหวัดแรกนะคะ อ่า ภาคกลางนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โครงสร้างการบริหารก็จะเป็นดังในรูปเลยค่ะ ก็คือจะมี อ่า สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็จะมีสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนอำเภอ แล้วก็เป็นฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายร้องทุกข์ แล้วก็กลุ่มบัญชีและ การตรวจสอบค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดนะคะ ที่ตั้งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตั้งอยู่ในเขตภาคกลางของประเทศไทยค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพ มีแม่น้ำสำคัญหลายสายนะคะ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย และแม่น้ำลพบุรีไหลผ่านค่ะ ทำให้จังหวัดนี้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะแก่การเกษตร สภาพอากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีสภาพอากาศร้อนชื้นสลับแห้ง ซึ่งส่งผลต่อการเกษตรและการท่องเที่ยวในบางช่วงของปี โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่ต้องอาศัยฤดูกาลเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นนโยบายขับเคลื่อนจังหวัดนะคะ ค่ะ กลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาของอ่าอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นหมู่บ้านที่ผลิตเครื่องจักสานนะคะ ประเภทผักตบชวาค่ะ โดยมีแนวคิดนโยบายในการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานะคะ สร้างเอกลักษณ์และมาตรฐานสู่ตลาดระดับประเทศและสากลนะคะ โดยมีการส่งเสริมการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ โดยลำดับแรกนะคะ มีการพัฒนานวัตกรรมการออกแบบนะคะ โดยส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตได้มีการอบรู้ เรียนรู้และอบรมเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยการร่วมมือสถาบันการศึกษาในศิลปกรรม การออกแบบหรือผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อปรับปรุงดีไซน์ให้มีความทันสมัยตอบโจทย์ความต้องการของตลาดทั้งในและนอกประเทศค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ สอง ก็จะเป็นการพัฒนามาตรฐานการผลิตนะคะ สร้างมาตรฐานการผลิตนะคะ เพื่อรับรองคุณภาพของสินค้านะคะ เช่น มาตรฐาน โอท็อป มาตรฐานผลิตภัณฑ์ มผชนะคะ และมาตรฐานการผลิตแบบอินทรีย์ค่ะ ค่ะ สอง นะคะ ภูมิภาคเหนือนะคะ จังหวัดเชียงราย โครงสร้างการบริหารก็จะเป็นดังในรูปเลยค่ะ ค่ะ โดยวิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดนะคะ ที่ตั้งจังหวัดเชียงรายนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศไทย มีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ทำให้เชียงรายเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในการค้าและการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ ภูมิประเทศนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย ประกอบด้วยเทือกเขาสูง สันเขา และที่ราบเชิงเขา เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่มีทั้งแม่น้ำสำคัญสายต่างๆนะคะ ได้แก่แม่น้ำกก แม่น้ำโขง และแม่น้ำลาวนะคะ ค่ะ โดยนโยบายในการขับเคลื่อนจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็คือนโยบายการส่งเสริมการค้าและการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ดังตัวอย่างในรูปนะคะ ก็คือเราจะยกมาก็คืออย่างเช่น นโยบายส่งเสริมการค้าเกี่ยวกับการพัฒนาเกี่ยวกับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ทำให้อำเภอเชียงของเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญในเส้นทางคมนาคมระหว่างไทยลาวและจีนตอนใต้ ผ่านเมืองห้วยทราย ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับการขนส่งสินค้าและการ ค้าโดยเฉพาะ การส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปจากพื้นที่เชียงของไปยังตลาดในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ สอง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งบริเวณสะพาน เช่น ท่าเรือ ถนน และระบบโลจิสติกส์ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการค้าขายชายแดน และการขนส่งสินค้าผ่านสะพานนี้จะทำให้การนำเข้าออก ส่งสินค้าระหว่างประเทศไทยนะคะ กับลาวเนี่ยสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ สามนะคะ ภูมิภาคใต้นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ ในรูปก็จะเป็นโครงสร้างการบริหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ค่ะ จะเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนกลางของภาคใต้ห่างจากกรุงเทพประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีภูมิประเทศที่หลากหลาย มีทั้งพื้นที่ภูเขาสูงในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวง พื้นที่ราบลุ่มตามแนวชายฝั่ง และพื้นที่ราบสูงบริเวณตอนกลางของจังหวัด ทำให้มีความหลากหลายในด้านสภาพอากาศ และการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะ ค่ะ โดยสภาพ อ่า อากาศนะคะของ นครศรีธรรมราชนะคะ จากสภาพที่ตั้งใกล้เส้นศูนย์สูตร มีภูเขาและเป็นคาบสมุทรทั้งสองด้าน กล่าวคือ ด้านทิศตะวันออกเป็นทะเลจีนใต้ มหาสมุทรแปซิฟิก และด้านตะวันตกเป็นทะเลอันดามัน มหาสมุทรอินเดีย ทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม มหาสมุทรอินเดีย และพายุหมุนเขตร้อนจากทะเลจีนใต้ค่ะ ค่ะ โดยนโยบายขับเคลื่อนจังหวัดนะคะ มังคุดคัดนะคะ เป็น อ่า สินค้าส่งออกของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยเราได้นำแนวนโยบายชะ ชะอวดโมเดลนะคะ ต้นแบบการบริหารจัดการมังคุดคัดในและนอกฤดูของอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีเนื้อที่ปลูกมังคุดเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ โดยมีอำเภอชะอวดนะคะ เป็นต้นแบบการผลิตมังคุดในฤดูและนอกฤดู เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกรได้มีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นการ ที่เราแบบว่าเออแบบตอบสนองความต้องการของตลาดจีนที่ได้มีการบริโภคอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ซึ่งอำเภอชะอวดเองก็มีการจัดการบริหารมังคุดคัดโดยใช้ชะอวดโมเดลเป็นต้นแบบในการบริหารและจัดการผลผลิต โดยเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่นะคะ ในการวางระบบการผลิตและการบริการจัดการแปลงในแนวทางเดียวกัน เน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สินค้าต้องได้มาตรฐานการรองรับ จี เอ พี นำไปสู่การสร้างเสถียรภาพของราคาสินค้าได้อย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราเลือกมาเป็นจังหวัดอุบลนะคะ และนี่ก็เป็นโครงสร้างการบริหารของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย โดยมีลักษณะภูมิประเทศพื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ลาดลาบสูงลาดเอียงไปทางทิศตะวันออก โดยมีแม่น้ำโขงเป็นแนวกั้นเขตแดนระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และมีแม่น้ำชีไหลมาบรรจบกับแม่น้ำมูลที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี ค่ะ ซึ่งแม่น้ำมูลเนี่ยจะไหลผ่านจังหวัด จากทางทิศตะวันตกเนี่ยมาทางทิศตะวันออก ไหลสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโครงสร้างการปกครองทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอนะคะ ค่ะ ต่อเป็นจะต่อไปนะคะจะเป็นนโยบายขับเคลื่อนจังหวัดนะคะ ค่ะ โดยจังหวัดอุบลราชธานีมีแนวคิดนโยบายเมืองน่าอยู่ทันสมัยเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูง เศรษฐกิจชีวภาพ ศูนย์กลางการค้า การลงทุน เมืองท่องเที่ยวแห่งความสุข หลายมิติสู่สากล ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนงานของจังหวัดนะคะ โดยหนึ่งพัฒนาจังหวัดให้เป็นเมืองน่าอยู่ทันสมัยตามแนวทางการพัฒนาเมือง Smart City และดำเนินการให้ครบเกณฑ์ทุกด้านนะคะ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ สองนะคะ เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยสามารถยกระดับการผลิตให้มีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน เพื่อสร้างมูลค่าสินค้าเกษตรและสร้างและสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าผลิต นะคะของมวลรวมของภาคการเกษตรนะคะได้เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนด สามนะคะ เกษตรกรและผู้ประกอบการนะคะได้รับการถ่ายทอดความรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เพื่อสร้างเศรษฐกิจชีวภาพในพื้นที่ตามเป้าหมายที่กำหนดในแต่ละปีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะ เราเลือกมาเป็นจังหวัดจันทบุรีค่ะ และนี่ก็คือเป็นโครงสร้างการบริหารของจังหวัดนะคะ ค่ะ วิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออก ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะแบ่งเป็นสามลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ป่าไม้ภูเขาและเนินสูงนะคะ อยู่ทางด้านเหนือและด้านตะวันออกของจังหวัดนะคะ สอง ที่ราบสลับภูเขาอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด และสาม ที่ราบที่ราบฝั่งทะเลนะคะ ก็ได้แก่อำเภอเมืองนายายอาม ตอนล่างของอำเภอท่าใหม่ อำเภอแหลมสิงห์ และอำเภอขลุงค่ะ ค่ะ ต่อไปนโยบายขับเคลื่อนจังหวัดจันทบุรีนะคะ แนวนโยบายก็คือจันทบุรีโมเดล นโยบายไว้ว่านะคะ ต้องมีการควบคุมคุณภาพผลไม้นะคะให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะการควบคุมคุณภาพผลผลิตทุเรียนในโรงคัดบรรจุเพื่อการส่งออก กรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้ผลักดันขยายผลให้จันทบุรีโมเดลนะคะ ในการควบคุมคุณภาพทุเรียนนะคะ ไปยังพื้นที่การผลิตทุเรียนอื่นๆทั่วประเทศไทยค่ะ ค่ะ โดยนโยบายเพิ่มมูลค่าและสร้างมาตรฐานทุเรียนของจันทบุรีนะคะ ก็จะมีแนวนโยบายดังนี้ค่ะ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพทุเรียนนะคะ โดยการส่งเสริมการทำเกษตรแบบ จี เอ พี เพื่อให้ทุเรียนนะคะได้มาตรฐานได้มาตรฐานการส่งออก โดยการจัดการอบรมให้ความรู้เกษตรกรในเรื่องการดูแลสวนทุเรียน การใช้ปุ๋ยและสารเคมีอย่างถูกต้อง รวมถึงการพัฒนาระบบการจัดการสวนทุเรียนอย่างยั่งยืนค่ะ สอง การสร้างตราสินค้าหรือ branding จัดทำตราสินค้าทุเรียนจันทบุรีที่มีความน่าเชื่อถือเพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างความแตกต่างในตลาดทั้งในและต่างประเทศ เช่น การพัฒนาสัญลักษณ์ จี แอล หรือสิ่งบ่งบอก อ่า บ่งชี้นะคะทางภูมิศาสตร์สำหรับทุเรียนจันทบุรีเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ผลิตและผู้บริโภคค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นภาคสุดท้ายนะคะ ก็คือภูมิภาคตะวันตก เราเลือกเป็นจังหวัดราชบุรีค่ะ และนี่ก็เป็นโครงสร้างการบริหารของจังหวัดราชบุรีค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์โครงสร้างจังหวัดนะคะ จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดทางภาคกลาง ด้านตะวันตกที่มีเป็นอ่าอยู่ในภาคกลางด้านตะวันตกนะคะ ที่มีภูมิประเทศหลากหลายจากพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่กลองสู่ ภูเขาสูง มีเทือกเขาตะนาวศรีทอดยาวเป็นแนวพรมแดนกั้นระหว่างไทยเมียนมานะคะ โดยสภาพภูมิอากาศนะคะ จังหวัดจันทบุรีมีสภาพภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเมืองร้อน เนื่องจากได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิตลอดทั้งปีสภาพภูมิประเทศของราชบุรีนะคะ จึง ประกอบไปด้วยพื้นที่ราบและราบลุ่มค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นแนวนโยบายขับเคลื่อนจังหวัดนะคะ ตามแผนงานของจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้คิดแนวนโยบายโครงการเพิ่มคุณภาพฝรั่งกิมจู จังหวัดราชบุรี โดยนโยบายการตลาดและการเพิ่มช่องทางจำหน่ายนะคะ คือหนึ่งสร้างอัตลักษณ์ของฝรั่งกิมจูราชบุรี โดยจัดทำ ตราสินค้าฝรั่งกิมจูราชบุรี พร้อมโลโก้หรือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงคุณภาพและความเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งกิมจูจากราชบุรี เพื่อสร้างการรับรู้ในกลุ่มผู้บริโภคค่ะ สอง สร้างเรื่องราวหรือ storytelling ของผลิตภัณฑ์ โดยเน้นประวัติความเป็นมาของแหล่งที่มา วิธีปลูก แสดงถึงความพิถีพิถันและความแตกต่าง จากฝรั่งกิมจูในแหล่งอื่นๆ เพื่อเสริมมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะ ก็คือเราก็จะเข้าถึงการตลาดใหม่ๆนะคะ เช่นห้างสรรพสินค้า การส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นจีน สิงคโปร์ และมาเลเซีย สอง ส่งเสริมการ จำหน่ายนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ อ่า Shopee Lazada หรือการสร้างเว็บขายผลผลิตของชุมชนโดยเฉพาะค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการ present ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ